เบนรู้ไหมคะว่าเลขเก้าหนึ่งมาจากไหน
ครับ
มาจากปู่ไต ปู่อาจารย์ปู่ด็อกเตอร์ปู่ไต
ครับ ครับ
นะคะ บอกว่าเลขห้องไอ้ซื้อเลย เลขห้องอ่ะมันเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
โอ
ใช่ค่ะแล้วทีเนี้ยนะคะ
้
ก็ถูกกันถูกกันก็คือคุณเบนบอกใครถามก็บอกใครถามก็บอกใครถามก็บอก
ครับ
นะคะ ประมาณนั้น อันนี้ก็คือนะคะหลักฐานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นตังค์นะคะก็
อ๋ออัน อันนี้กี่ใบครับครูเบน
อันนี้อันนี้สามใบจ้ะอันนี้จะจะอันนี้อันนี้อันนี้สองเออ
สามใบ
อันนี้หนึ่ง
อ๋อ ถูกเก้าหนึ่งสามใบอ๋อ
ใช่ค่ะเก้าหนึ่งสาม
สวัสดีครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินจะมาตามแนวทางต่องวดของครูเบนอาสมอโรคยาแล้วก็มาแสดงความดีใจกับครูเบนนะครับสี่หก เก้าหนึ่งถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับอาสมอโรคยาเนาะท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะนะครับยังไงถ้าท่านผู้ชมไม่เห็นหลักฐานนี่เดี๋ยวแอดมินขึ้นให้ดูนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่
สวัสดีครูเบนนะครั
สวัสดีค่ะ
ะสวัสดี
บผม
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยวันนี้ครูเบนถูกเยอะไหมครับครูเบน
โอ้โห พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนอันดับแรกขอแสดงความดีใจกับทุกท่านนะคะที่ได้ติดตามน้องนิวพารวย
ครับผม
นะคะน้องนิวพารวยมาที่อาสมอโรคยาเห็นว่าเข้านะคะ
ครับ
เข้าอ่าจะว่ายังไงอ่ะ
ครับ
อ่า เข้าทั้งข้างบนเข้าทั้งข้างล่าง
ถูกทั้งบนทั้งล่างโอ้ย
ใช่ นะคะ นี่เลยหลักฐานคือตอนแรกนะกำลังจะไปขึ้นเมื่อวาน
ครับ
ทีเนี้ยตั้งใจจะไปขึ้นที่ธกส
ครับ
นะคะ นี่เลยนะคะ พี่น้องป้องไปเอาบักคักเอาเอาหมวกกันคนบักคัก เออ
<laughs>
นี่ค่ะ พี่น้องนะคะจำแม่จำแม่ที่เอ่อที่บอกได้ไหมคะที่มาจากอ่าอเมริกา
ครับ ครับ
ท่านได้นะคะ ท่านได้นะคะ ซื้อลอตเตอรี่
ครับ
แล้วก็ซื้อมาประมาณยี่สิบใบ
ครับ
และท่านก็มามอบให้อาสมด้วย
ครับ
ก็คือถ้าถูกก็คือเอาไปเลยอะไรประมาณนั้น
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าท่านถูกเลขเก้าหนึ่งลอตเตอรี่ยี่สิบใบ
ใช่ค่ะ ก็คืออ่าถูกสองใบค่ะแต่ว่าซื้อเป็นยี่สิบใบซื้อเลขอื่นอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
ใช่ค่ะ แต่ว่าซื้อสองใบอ่ะอ่าเก้าหนึ่งแล้วครูเบนรู้ไหมคะว่าเลขเก้าหนึ่งมาจากไหน
ครับ ครับ
มาจากปู่ไต ปู่อาจารย์ปู่ด็อกเตอร์ปู่ไต
ครับ ครับ
นะคะ บอกว่าเลขห้องไอ้ซื้อเลย เลขห้องอ่ะมันเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
โอ
ใช่ค่ะแล้วทีเนี้ยนะคะ
้
ก็ถูกกันถูกกันก็คือครูเบนบอกใครถามก็บอกใครถามก็บอกใครถามก็บอก
ครับ
นะคะ ประมาณนั้น อันนี้ก็คือนะคะหลักฐานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นตังค์นะคะก็
อ๋ออันอันนี้กี่ใบครับครูเบน
อันนี้อันนี้สามใบจ้ะอันนี้จะจะอันนี้อันนี้อันนี้สองเออ
สามใบ
อันนี้หนึ่ง
อ๋อ ถูกเก้าหนึ่งสามใบอ๋อครับผม
ใช่ค่ะเก้าหนึ่งสามใบนะคะแต่ยังไม่ตรวจอีกยี่สิบใบเลยนะ
อ๋อยี่สิบใบไม่ได้ตรวจ
<laughs> เผื่อถูก ใช่ค่ะ เอาเอาวันที่ถูกมาให้ดูก่อน
ครับผม
นะคะ พี่น้องป้องปายก็เป็นเรื่องอัศจรรย์นะคะ
ครับ
และตอนนี้นะคะที่นะคะอยู่ นะคะ ตอนนี้ครูเบนอยู่ที่อาสมโรคยาอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์อยู่ที่เกาะเศรษฐีปู่อนันตนาคราช และนะคะตอนนี้ปู่อนันตนาคราชนะคะ ได้ทาสีแล้ว
ครับผม
นะได้ทาสีก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ พี่น้องอ่าใครอยากร่วมบุญนะใครอยากร่วมบุญอยากเป็นเจ้าภาพทาสี อันนี้ครูเบนพูดออกจากจากจิตวิญญาณดวงจิตดวงใจของครูเบนก็คือ ก่อนที่ครูเบนจะเหมือนกับเราเป็นคนที่มั่งคั่งเนาะมั่งคั่ง
ครับ
นะมั่งคั่งทุกทิศทุกทางครูเบนยอมรับไม่เคยบอกที่ไหนนะ
ครับผม
ครูเบนเคยไม่ได้มีตังอะไรเลยนะคะ ตอนนั้นไม่ได้มีตังอะไรมาก แล้วทีนี้จิตใจอะค่ะ จิตใจคือตอนนั้นอะมีการสร้างพญานาค อยากจะเป็นเจ้าภาพ
ครับ
แล้วครูเบนเป็นเจ้าภาพ เป็นคือเป็นคนต้นตั้งตั้งต้นเลย โดยใช้แบบว่าความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะ ถอดรหัสช่วยคนบ้างนะคะ แล้วก็บอกบุญบ้างแล้วเราก็ตั้งต้นกฐิน แล้วครูเบนก็เนี่ยแหละค่ะ เห็นแบบพญานาคปู่พญานาคกำลังสร้างใกล้เสร็จ คืออยากทำอ่ะในใจคืออยากทำให้องค์ปู่พญานาค แล้วครูเบนก็ได้มาทำ
ครับ
พอพอมาทำแล้วครูเบนก็นับว่าจำนวนนั้นมีเท่าไหร่ แล้วก็ออกคนที่ได้ร่วมบุญคนที่ได้ถอดรหัสกับครูเบนนะคะ ก็ถูกกันสนั่นหวั่นไหวก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามีทรัพย์อะค่ะ
อ๋อ
มีทรัพย์มีการเงินเริ่มจากที่ครูเบนได้นะทำบุญกับองค์ปู่ แล้วก็ได้สร้างองค์ปู่พญานาค
ครับ ครับ
นะคะ และอันนี้คือบุญใหญ่บุญด่วนนะ
ครับ
คืออันนี้คือมันเป็นไม่ใช่แค่ความเชื่อแต่ครูเบนทำจริงๆ แล้วครูเบนก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็วันนี้น้องนิวก็ได้มาในวันที่พระอาจารย์ประภัสโรครูเบนได้รู้จักพระอาจารย์เนี่ยก็คือเห็นพระอาจารย์ปั้นพญานาค
ครับผม
แล้วพอครูเบนเลยไปกราบไหว้ แล้วพระอาจารย์ก็บอกว่าตอนนี้พระอาจารย์กำลังจะปั้นในในในเรื่องของอ่าในเรื่องของทรัพย์เกี่ยวกับวาจาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ใครอยากจะเอาอ่าใครมีเพชรดินจินดา หรือว่ามีอัญมณี หรือว่ามีลูกแก้ว หรือว่ามีของมีค่า เราสามารถเอามาใส่ได้นะ ตอนนี้เดี๋ยวพระอาจารย์จะปั้นเข้าไป แล้วทีเนี้ยครูเบนไปเห็นพระอาจารย์ใช่ไหมตอนตอนนั้นครูเบนมี มีเขาเรียกว่า มีเหมือนอัญมณีสีแดงๆที่เราเก็บไว้แล้วก็เป็นของรักของหวง
ครับ
นะคะครูเบนก็เลยเอามาเลยครูเบนก็เลยเอาไปถวาย แล้วก็ให้พระอาจารย์เนี่ยปั้นแล้วก็อยู่ในพระโอษฐ์ของพญานาค
อ๋อ
และครูเบนก็ถูกหวยกับพระอาจารย์
อ้อ ครับ
ครูเบนก็ถูก
หลังจากนั้นมาก็ถูกตลอดเลย
ใช่ คือเป็นคนที่โชคดีทุกทิศทุกทางแต่ไม่ซื้อเยอะชอบให้ชอบบอกชอบช่วย
อืม อื
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้คือเป็นประสบการณ์ตรงที่เราเริ่มมีเริ่มคือเราเราเราเริ่มมีเริ่มมีทรัพย์มีโชคมีลาภนะคะ
มครับผม
ค่ะ เราก็ต้องยอมรับแล้วก็ไม่เคยที่จะแบบลืมเลยว่าเราเริ่มนะคะ มาจากได้ร่วมสร้างได้ร่วมทำบุญกับองค์ปู่พญานาคร่วมสวดมนต์
ครับ
นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ตั้งแต่ปู่ได้อัญเชิญปู่ขึ้นมานะคะ คนถูกคนมาขอพรรวมๆหลายๆคนเกือบสิบล้านแล้ว
อืม
ใช่ค่ะคนมาขอพรถูกลอตเตอรี่ขายที่ขายทางได้ แล้วก็ถูกแสนแสนหนึ่งประมาณเกือบสิบคน
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็รวมๆกันก็เพราะว่ามีคนหนึ่งถูกห้าล้านแล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะ ที่ตอนนั้นที่ที่บอกน้องนิวใช่ไหมว่าที่มีคนมากราบไหว้ขอพร
ครับ ครับ
และในช่องน้องนิวอย่างเงี้ย คนดูอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วขอพรทางออนไลน์อ่ะแล้วก็ถูก
ครับ อ้อ ก็คือ
แล้วเขามาถึงนี่เลยชลบุรีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จากอ่า กาฬสินธุ์สารคามเขาบอก อ่านครูเบนเห็นเขาเอาผลไม้มาถวายแปลว่าต้องปังเขาเลยบอกติดตามจากช่องเนโน
เออ
ก็เนี่ยแหละครูเบนพาทำแล้วก็อธิษฐานจิตตามที่ครูเบนพาทำแล้วขอพรแล้วปู่ก็ให้เลยเข้าเข้าไปในความฝันเลย
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือถูกกันแบบโดยบังเอิญ อยู่ดี ๆ ก็ถูก อย่างงี้เลย
ใช่แต่ว่าเขาขอพรจากในในไลฟ์ของน้องนิวนะในในช่องของน้องนิวนะ
อืม เออ ครับผม
ใช่ค่ะ
ก็คือหลาย ๆ ท่านเห็นกันหลายคนเหมือนกันเนาะ
แล้วก็หลายๆท่าน อืมค่ะ
ค่ะ
มาแบบก็ว่ามีโชคมีลาภกับปู่ อย่างงี้เนาะ
ใช่
นะครับ ก็คือบางทีอธิษฐานจิตผ่านกล้องไม่ทันได้เติน ไม่ทันได้เดินทางมาด้วยซ้ำ
ใช่
อืมนะครับ
แล้วก็ปังนะคะ ปังนะคะ พี่น้องป้องปายพูดแล้วขนลุกแล้วก็เอ่อที่ครูเบนบอกว่าเนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะ ปู่นะคะ เหลือขั้นตอนสุดท้ายนะคะคือการทาสีแล้ว
ครับ ครับ
นะใครอยากจะมีโชคอยากมีลาภอยากร่วมบุญกับองค์ปู่ได้ทาสีนะคะ พี่น้องป้องปายนี่คือเป็นบุญบุญโชคบุญลาภบุญแบบอุ้ยแบบขนลุกอะ่ะ ถ้าใครได้ทำนะตอนนี้นะคะ
ครับ
ก็ได้เริ่มอ่าได้เริ่มได้เริ่มพ่นสีแล้วนะคะ เราครูเบนก็ลุ้นเหมือนกันว่าองค์ปู่จะออกมาเป็นสีไหนนะคะ
ครับ
ก็อัศจรรย์มากๆยิ่งพระอาจารย์มาอีกนะคะ
อืม
พระอาจารย์มาทีไรก็จะมีโชคตลอด คือมันอัศจรรย์ตรงที่ว่าตอนที่ครูเบนได้เอาถวายผ้าป่าไปก็ออกอีกไหมแล้วพระอาจารย์เนาะเจ้าค่ะเนาะ
อืม <chuckles>
<laughs> แลกรถพระอาจารย์อีกอย่างอีกเนาะนะคะ
มานี่ทุกครั้ง
เจ้า
มานี่ทุกครั้งพระอาทิตย์ทรงกลดทุกครั้ง
โอ้โห
เออ
สองวันติดแล้ว
ครับ
สาธุเจ้าค่ะ
ตอนนี้ก็ยังทรงกลดสวยมาก
อืม
แล้วฟ้าเปิดปกติฝนตก
ค่ะใช่
ครับผม
สอง สองวันที่แล้วฝนตกหนักนะคะ
เออ
ใช่
เออ
พายุเข้าเนาะ
ค่ะก็เป็นบุญบุญบารมีของพระอาจารย์แล้วรู้ไหมคะ
อ๋อ
ค่ะ
พระอาจารย์พัสโรท่านเป็นผู้พบพบเห็นบ้านบ้านสาวหลง
อ๋อ
คือตอนแรกพระอาจารย์มาพระอาจารย์ไปปักกลดคือคือมีที่พักเยอะแยะ มีมีที่พักเยอะแยะ มีที่พักอย่างดีมีพระอาจารย์ไม่ไป
ครับผม
แต่พระอาจารย์เลือกไปปักกลดอยู่ที่กลางป่า แล้วก็ทำความสะอาด แล้วคุณเบนก็งงมาก
อืม
แล้วพระอาจารย์ก็เป็นผู้นะคะค้นพบหินนะคะ ก็อัศจรรย์นะคะ วันนี้ช่วงนี้ถ้าใครได้มาอาสมโรคยาจะได้พบนะครับกับพระอาจารย์วภัสโร
ครับ
นะคะ แล้วถ้าใครพาญาติโยมมาวันนี้พระอาจารย์ก็พาทำพิธีได้ทาสีองค์ปู่แล้วก็ได้ร่วม เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าอยากโชคดีไม่ใช่ให้มาช่วงนี้
ครับ
นะให้มาช่วงนี้แล้วก็ทุกๆช่วงนั่นแหละแต่ช่วงนี้พิเศษหน่อยพระอาจารย์มานะคะ
ครับ
แล้วก็
ครับผม
เราจะได้แบบมีโชคมีลาภได้ทำพิธีด้วยนะคะพี่น้องป้องป่ายสุภูสุคนนะคะอ่าทีนี้นะคะ
ครับ
พี่น้องป้องป่ายสุภูสุคนนะคะ ที่ครูเบนถืออยู่นะคะ นี่ก็คือเทียนคำอันนี้คือเทียนขี้ผึ้งแท้แบบเบอร์ใหญ่ มีเศรษฐีจากอเมริกา
อืม ครับ
นะคะ ได้มาจองเทียนใหญ่เนื่องจาก ท่านไม่เคยแบบมีโชคมีลาภได้หลักได้ถูกเขาเรียกว่าถูกลอตเตอรี่สามอ่าหน้าสามหน้าเกือบเกือบสี่หมื่น
อ๋
ใช่ค่ะ
สามตัวหน้าอย่างงี้ใช่
อ
สามตัวหน้าสี่สี่หมื่นอันนี้อันนี้เป็นคน
ไหมคะอ๋อ
อ๋อ
จากอเมริกา แต่ว่าจะไม่ใช่กลุ่มกลุ่มกลุ่มท่านนั้นนะคะจะอีกจะจะอีกเศรษฐีกลุ่มนึง
อ๋อ คนละท่านคนละคนกันเนาะอืม
จะคนละท่าน ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้คนที่ได้มาขอพรปู่อนันตนาคราชมามาอาสมเนี่ยทั่วโลกหลายประเทศและอเมริกายิ่งเยอะนะคะ
ครับ ครับ
ล่าสุดอเมริกานะคะ ได้จุดเทียนครั้งแรกนะจุดเทียนฝากชื่อนามสกุลแล้วปัง
ครับ
อ่าแล้วปังแล้วก็มาขอให้จุดเทียนเล่มใหญ่
ครับ
อ่าจุดเทียนเล่มใหญ่สำหรับแบบเสริมดวงใหญ่ขายที่ขายทางนะคะหรือว่าบ้านหรือว่าอยากได้โชคใหญ่ๆนะหรือว่ามีร้านธุรกิจต่างๆ แล้วก็วันที่ยี่สิบแปดคุณเบนเชิญน้องอ่าอ่าอ่าวันวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมเนี่ยค่ะเราขอเชิญช่องน้องนิวมานะคะ
ครับ
ก็เริ่มหนึ่งทุ่มแล้วก็จะมีมโหรีโบราณ
ครับครับผม
จะมีการจุดเทียนคำ
อืม ครับ
จุดเทียนคำเสริมดวงเสริมเฮงแล้วก็อ่าทุกรอบนะน้องนิวเอาชื่อห้องครอบครัวมาเข้ามานะอย่าเอาเข้ารอบรอบเดียวนะที่น้องนิวบอกว่าเนี่ยเราให้โชคให้ลาภคุณนะเราอยากจะได้รางวัลใหญ่ๆบ้างเพราะว่าเราเป็นคนนำทางแต่มันอาจจะติดอย่างใดอย่างหนึ่งคือทำไมอาจารย์ไตต้องจุดเทียนตลอดรู้ไหมเพราะแต่ละคนมันกรรมไม่เหมือนกัน
อืม อืม ครับผม
ค่ะ
นะบางคนสามเดือนจุดสามเดือนละครั้งเนี่ยสองเดือนแล้วปู่เพราะว่าปู่ปู่ปู่ยังไม่ได้จุดเพราะว่ารับคณะต่างประเทศ
อืม ครับผม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นครูเบนก็อ่าอันนี้ก็คือว่าเป็นใบเบิกทางแล้วก็อยากจะให้ครอบครัวน้องนิวผู้นำโชคได้มีโชคมีลาภนะก็บอกครูเบนเลยเดี๋ยวรอบเดี๋ยวรอบทุกรอบเดี๋ยวครูเบนจะเอาอ่าช่องของน้องช่องเขียนช่องเลยนะ
อืม เออ
เขียน
อืม
ครับ
ช่องของน้องนิวช่องของน้องแล้วก็ชื่อครอบครัวชื่อเดี๋ยวครูเบนจะเอาลงให้ทุกครั้งทุกครั้ง
ค่ะ
ครับผม
นะเออจะได้เฮงๆปังๆกันช่องเขาจะได้ปัง
ครับ
แล้วก็จะได้โชคใหญ่ลอตเตอรี่ใหญ่ๆนะคะเออต้องคือทุกที่ทุกฐานเลย
สาธุเนาะค่ะเนาะ
อืม ครับผม ให้มัน ให้มันทบ ๆ กันจะได้ถูก
ค่ะ
เออ
รางวัลใหญ่ไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะคือมันมันเป็นเรื่องจริงนะคะแล้วก็
เออครับ ครับผม
อ่าแล้วคนที่อ่าอเมริกานะคะที่เขาจุดครั้งเดียวแล้วเขาปังเลยนะพื้นฐานอาจจะเป็นที่เขาชอบสร้างโบสถ์
อื
แล้วก็เขาชอบทำบุญแล้วเขาก็มาเรียนที่นี่มามาสืบวิชาแล้วก็มาลงเทียน
ม ครับ ครับ
เขาลงเทียนคนเดียวนะเออเขาลงเทียนน่ะครอบครัวเดียวเขาลงไปเกือบกับเพื่อนเขาเกือบแปดเล่มนะคะ
อ๋อ อ๋อโอ้เล่มใหญ่อย่างเดียวเลย
ค่ะเล่มใหญ่เลยนะเล่มเล่มใหญ่เนี่ย เล่มใหญ่เนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่เล่มเล็กที่เสริมดวงอะค่ะ
เออ ครับ
เสริมดวงอ่าเสริมเสริมก็คือเสริมดวงเรานี่แหละก็เสริมได้เหมือนกันแต่เป็นเล่มเล่มเล็กกว่านี้หน่อย
ครับ ครับ
นะคะบูชาดวงละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับ
ทั้งได้เสริมดวงทั้งเป็นบูชาขี้ผึ้งแท้ฝากชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอันนี้คือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเรื่องดวงเรื่องดวงเรื่องเสริมโชคเสริมเฮงเอออะไรทำไมไม่ติดขัดทำไมไม่ถึงเวลาเราสักทีนะครูเบนก็นะคะแนะนำให้มีโอกาสให้ติดต่อนะคะมาทางที่อาสมเนี่ยนะคะอยู่ดูท้ายคลิปนะ
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะ
นะคะติดต่อท้ายคลิปเลยแล้วก็อ่าโทรมาสอบถามไม่ใช่ว่าอยากจะมาลงใกล้ๆวันไม่ได้เลยนะเทียนมีจำกัดื
อ มครับ
นะรีบให้รีบติดต่อมาแล้วฝากชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะแล้วครูเบนต้องต้องจะรีบเอาชื่อนามสกุลเนี่ยติดลงไปในเทียนและปัจจัยทุกบาทเลยนะ ทุกบาทที่คุณมาลงเนี่ยเราจะได้นำไปสร้างอาสมและสร้างที่พักผู้มาปฏิบัติ
ค่ะ
เป็น
ครับ
อืมค่ะ
บุญใหญ่
เป็นบุญเนาะ
อืม
ใช่มันถึงแบบดวงเฮงดวงปังมีโชคมีลาภนะคะแล้วก็ปัจจัยเราก็จะได้มาร่วมบูรณะนะคะอาสถานที่สวดมนต์อาอาจจะเป็นหลังคาของของที่เกาะเศรษฐีพี่น้องจะได้มาสวดมนต์มีที่หลบที่แดดก็คือปัจจัยที่ได้ทำมาเนี่ยก็คือเป็นเป็นกุศลหมดเลย
ค่ะ
ครับ
นะแล้วรีบลงนะคือถ้าไม่ได้เทียนขี้ผึ้งกูเบนไม่ทำนะเพราะ
อืมครับ
ตามสูตรโบราณตามสูตรคอมจะต้องใช้เทียนเทียนขี้ผึ้งแท้เท่านั้น
อืมถ้าเตียงขี้ฝุ่นหมด ก็คือหมดเลยหมดคิวเลย
หมดเลยใช่ค่ะคือคือไม่รับเลยจะขนาดไหนก็ไม่รับเพราะเทียนเรามีเท่านี้
อืมครับผม ครับผม
นะคะพี่น้องป้องปายก็ให้รีบจองมาแล้วก็มีโอกาสได้มากราบไหว้นะปู่อนันตนาคราชณเกาะเศรษฐีอาสมโลคยาอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะอันนี้คือครูเบนก็จะบอกของดีพี่น้องป้องปายแล้วก็เป็นเคล็ดลับนะคะพี่น้อง
ครับผม ครับผม ครับผม
ค่ะ
นะคะอุ้ยขนลุกนะคะพี่น้อง
อืม เออครับ
เออ
แสดงว่างวดก่อนนี้ สี่หก แล้วก็ เก้าหนึ่ง นี่ถูกกันเยอะเลยใช่ไหมครับครูเบน
ถูกกันเยอะค่ะเพราะว่าอ่ามีคนที่ติดตามช่องเนาะช่องอาจารย์ปู่ไตก็เป็นเกือบแสนกับครูเบนอีก
อืม ครับ ครับ
ก็เวลาคนดูไลฟ์ก็เป็นร้อยๆคนก็บอกย้ำถ้าถ้ามีเขามีปังหรือมีกิจกรรมอะไรที่จะเสริมดวงเสริมเฮงเสริมโชคเราก็จะบอกตลอด
เออ ครับ
ค่ะ
นะคะก็พากันได้ปังกันอย่างล้นหลามนะคะก็ดีใจนะคะ
ครับ
ก็อย่างมากสุดจากพี่เสรีสิงคโปร์ค่ะท่านก็ได้เป็นล้านนะอาจารย์ปู่ก็คือท่านไปทำบุญอย่างเงี้ยค่ะแล้วท่านก็บอกโดดๆไหม
อืม ค่ะ
อื
บอกแบบเพลินๆแล้วก็บอกเลยอะไรเงี้ยเขาก็ซื้อเลยคือต้องซื้อตอนนั้นนะไม่งั้นลืมเพราะว่าท่านบอกว่าครูเบนก็ซื้อตอนนั้นเลยนะ
ม เออ อ๋อ ครับ
ลอตเตอรี่คือหาเลยตอนนั้นเลย
เออ
ใช่ค่ะ
ครับ ก็คือว่าได้เลขปั๊บหาเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลืมเนาะ
หาเลย มันจะลืม
เออ ครับ
พี่น้องป้องปายทุกคนทุกคน
ครับ เนาะ บางคนก็ถ้าไม่ลืมก็อาจจะมีเลขตัวอื่นมาทำให้ ไม่เลขตัวนี้ก็ไม่ซื้อแล้ว อย่างงี้เนาะ
ค่ะ
เออ เหมือนแล้วคุณแม่ท่านนั้นที่ว่าท่านมาจากอเมริกาที่แอดมินมาถ่าย สอง คน คุณแม่ท่านเขาถูกเยอะไหมครับครูเบน
ค่ะ อ่าอันเนี้ยครูเบนไม่แน่ใจแต่แต่ว่าท่านซื้อลอตเตอรี่เยอะ
อ๋อ
แต่ท่านก็เน้นย้ำเลขเลขปู่แต่ว่าเลขท่านนะที่ท่านชอบว่าท่านชอบห้าห้าเก้ามันยังไม่ออก
อ๋อ ครับ
ก็ไม่แน่
ห้าห้าเก้า
ใช่
อืม แล้วก็อันเลข หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนี่ยเป็นเลขเบอร์ห้องที่ปู่ไตบอกให้ไปเสี่ยง
ใช่ท่านบอกตัวเดียวเลยโดดๆบอกตัวเดียวโดดๆเลยนะคะเดี๋ยวอ่าใกล้ๆวันแต่วันนี้ครูเบนก็จะให้แนวทางไปแต่ใกล้ๆวัน
บอกให้ไปซื้อ เออ อืม ครับ
ถ้าอ่าปู่ไตบอกหรือมีเหตุการณ์อะไรขึ้นครูเบนจะรีบโทรหาน้องนิวแล้วก็อัปเดตเลย
ครับผม
ค่ะ
<chuckles> ครับ เพราะว่าอันนี้มันเพิ่งเรียกเพิ่งออกใหม่ๆเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับ เดี๋ยวเอาแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มไปก่อน
ค่ะ
ใช่
เนาะ เดี๋ยวใกล้ๆวันแล้วค่อยมาอันนั้นกันอีกที
ใช่ค่ะ
นะครับผม
แต่วันนี้เราจะมีสูตรเด็ดนะเราจะมีสูตรเด็ดเพราะว่าเข้าตลอด
เนาะ ครับผม อ้อ
ค่ะ
ใช่ค่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้ำขิงจะมีสูตรเด็ด
ครับ
นะคะแล้วก็เข้าตลอดนะคะเห็นสดๆกันสดๆร้อนๆกันเลย
ครับ ครับ
นะคะพี่น้องป้องปายสุภูสุคน
ครับ
อ่าเลขวันวันที่สิบหกนี้เป็นเป็นเป็นวันอะไรคะเป็น
วันพุธ
เป็นวันพุธ
ใช่ครับ วันพุธ
วันพุธนี่วันพุธนี่เด่นเกี่ยวกับอะไรน้องน้ำขิง
ค่ะ
โอ้
โอ
อีกแล้วเหรอคือตอนแรกตั้งใจเลยนะ
้
ตั้งใจจะบอกตัวเดียว
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะครูเบนตั้งใจจะบอกตัวเดียวก็คือห้าเก้าห้าห้าเก้า
อ๋อมันจะเป็น
ใช่
ห้าห้าเก้า อย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือตั้งตั้งใจจะบอกตัวเดียว
อืม
เพราะว่า อ่า อ่า คือแม่ แม่เพื่อนฝันถึงครูเบน
ครับ
ฝันที่บอกว่า อ่า เพื่อนเอาน้ำหอมมาให้
ครับ
แต่ครูเบนอะ แต่ว่าเพื่อนเอามาให้ขวดเล็กๆ
ครับผม
แต่ครูเบนอะ อ่า เอาเอาขวดใหญ่มาใส่ แต่ขวดเล็กเทเต็มเต็มแบบเท คือประมาณว่าเอาขวดเล็กอะแบบมามาเทให้เต็มได้
ครับผม
อะไรประมาณนั้นนะคะครูเบนก็เลยเน้นตัวนี้ตัวเดียวโดดๆก่อน
อื ม ครับผมเนาะ
แต่พี่น้องป้องปายต้องติดตามช่องน้องนิวเองนะ
ครับผม
ค่ะ
เพราะครูเบนจะอัปเดตให้
ครับ
ก็คือครูเบนจะอัปเดตนะคะพ่อแอด
ครับ
ที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สี่สองใบที่อาสม
ครับ
ได้แปดหมื่น
ครับ
ว่าพ่อมีเด็ดอะไร
ครับ
เออ แล้วก็อาจารย์ปูไตท่านจะ บอกหรือฝันหรืออะไร อยากให้ติดตามไว้
ครับ
ติดตามช่องน้องนิวไว้
ครับ ครับ
นะเพราะว่าเมื่อกี้เข้าบนล่างแล้วนะแล้วมีโอกาสได้มากราบไหว้องค์ปู่แล้วอย่าลืมจุดเทียนเสริมโชคเสริมลาภ
อื ม ครับ
นะคะ พี่น้องป้องป่ายสุภูสุคนมีโอกาสก็มานะคะ
ครับ
ที่อาสมอโรคยาอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
ครับผม
และที่อาสมอโรคยาจะมีของโบราณนะ
ครับ
ของโบราณของหายาก ถ้าใครได้มาที่อาสม หลายๆท่านจะเกิดความโชคดีมีโชคมีลาภเพราะสถานนี้เป็นสถานที่โบราณ
ครับ
นะเป็นสถานที่เมืองลับแล
ครับ
เวลาเวลาคนผู้ปฏิบัติมาเขาจะเห็นนะคะอ่าเห็นคนใส่ชุดขาวใส่อ่าสโลงสีแดงแสดงมามามาปฏิบัติบูชาที่นี่
อื
แล้วก็เกิดนะคะว่านสาวหลง
มครับ ครับ
ว่านสาวหลงที่อาสมอโรคยาใครได้ไปเนี่ยครูเบนได้คล้องคอไป
ครับ
เนี่ยตั้งแต่ ตั้งแต่คล้องคอไปอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ อืม
มันก็เกิดเขาเรียกว่าเกิดโชคเกิดลาภมีโชคเลยคือครูเบนสารภาพเลยก็ได้ว่าตั้งแต่มีว่านสาวหลงครูเบนก็เหมือนกับบอกแต่ไม่เคยมาใส่คอแต่พกพาเพราะครูเบนหาอันนี้ใส่ยากก็เลยเพิ่งได้สร้อยมาใหม่
อืมครับ ครับผมอืม อ๋อครับ
ใช่แล้วตั้งตั้งแต่ใส่อะคือมันปังปังแบบอันนี้คือจากความไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับใครทั้งสิ้นคือแต่ความรู้สึกครูถ้ามันปังขนาดนี้ใส่ขึ้นคอตั้งนานแล้ว
เออ เออ ถูก จากเมื่อก่อนบอกเขาถูก ทุกวันนี้ถูกเองเลย
เออ ถูกเองถูกเองแล้วก็มีโชคมีลาภครูเบนอยากให้
เออ เออ
ครูครูเบนเคยให้น้องไปแล้วใช่ไหมคะครูเบนอยากให้น้องนิวลองนะอันนี้คือจริงๆนะครูเบนอยากให้น้องนิวลองใส่แล้วจะมีโชคมีเงิน
ครับผม เออครับผม ครับ
อยากคืออยากให้ประสบการณ์ส่วนตัวจะมีโชคมีลาภแล้ววันนี้อยากให้ขอพรปู่อย่างเหมือนที่พูดที่เดินมาเมื่อกี้เนี่ยปู่
อืม
เมื่อไหร่จะให้ผมโชคใหญ่สักที
เออ ครับ
วันนี้ขอพรปู่ได้แล้วก็ลองใส่ดู
ครับ
เอาสักอันนี้ครูเบนเพิ่งใส่ได้สองอาทิตย์นะ
อืม ครับผม
คือโชคลาภมาจากไหนไม่รู้
ครับ
แบบทุกทิศทุกทางจนแทบจะเอาตังค์ซับไปไปไว้ยังไงอะคืออันนี้ประสบการณ์แบบเฮ้ยเลือดอย่างนี้ใส่คือแล้วใส่ไม่เคยถอดนะตอนเนี้ย
อืม ครับ ครับ
นอกจากอาบน้ำเพราะว่าเป็นขี้ผึ้งแท้ค่ะพอพออาบน้ำแล้วครูครูเบนกลัวเป็นฝ้ากลัวเป็นเหมือนเหมือนกับท่านเป็นฝ้าเพราะว่าท่านคือของจริง
อืม ครับ อืม ก็คือให้ถอดก่อนเนาะ
ให้ถอดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นเหมือนกับเป็นฝ้าเป็นกระอะไรอย่างเงี้ยอยากอยากอยากให้ท่านสวยอยู่ตลอดครูเบนจะถอดเฉพาะตอนอาบน้ำ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วก็ ใส่จะออกไปข้างนอกครูเบนใส่แล้ว แล้วคนจะทักครูเบนตลอด
อืม
เออแบบแล้วก็มีตังเข้าที่ทุกทางแล้วครูเบนก็ถูกหวย
ครับ
อันนี้ครูเบนก็แชร์ประสบการณ์นะคะ
เออ ครับ แล้วก็ช่วงนี้นี่รู้สึก
เออ
อั่น ว่านซาหลงนี่จะผุดขึ้นเยอะเป็นพิเศษ
ใช่
แปลกมากเลย
ใช่ เยอะมาก
เออ
<laughs>
เยอะมากเลย คุณแม่มาจากต่างประเทศท่านเห็นเยอะมากเลยวันนั้น
ค่ะ
จากปกติต้องไปเขี่ยหาดูกว่าจะเจอเนาะ
เออ
มันเป็น เป็นบางทีก็เป็นตามฤดูกาล บางทีก็ บางทีก็ขึ้นให้ ให้ขึ้นเห็นเยอะ บางทีก็เห็นน้อยใช่ไหมครับ?
ก็ถ้าครูเบนนะคะ อย่างเงี้ยเหมือนที่ครูเบนเข้าไป มีการขออนุญาต
ครับ ครับ
มีหมากพลูมีหมากมีพลูมีน้ำมีขออนุญาตอย่างดี
ครับ
ก็จะทำให้ขึ้นขึ้นเห็น แล้วแล้วก็
อืม
ถ้าครูเบนครูเบนสังเกตว่าถ้าแบบอ่าเหมือนกับว่าถ้าเราทำถูกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วไม่ได้ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าใครก็เข้าไปได้นะคะ เพราะว่าท่านต้องการเขาเรียกว่าการบำเพ็ญ
ค่ะ
ครับ
อย่างอย่างเช่นแม่แม่ที่เขามาจากต่างประเทศเขาติดตามมาเป็นปีแล้ว แล้วเขาอยากเข้าไปเราก็เลยทำการตั้งจิตอธิษฐานขอนะคะแล้วก็พาเข้าไป
อืมครับ ครับ
แล้วเวลาเข้าไปเนี่ย
ครับ
แล้วท่านไม่ชอบแบบว่าเขาเรียกว่าแบบรีบรีบเก็บรีบเอาเห็นแล้วอะไรเงี้ยยิ่งยิ่งมันยิ่งจะไม่เห็น
อืม ครับ
ยิ่งเราแบบว่าเออเราไปเอาแบบอ่าขออนุญาตอะไรเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อ่าเอาพอสมควรเลยประมาณเนี้ย
อืม ครับ ครับผมเนาะ
แล้วท่านก็จะขึ้นพุทธให้เห็นแล้วก็พามีโชคมีลาภเห็นไหมแม่แม่แล้วแล้วแม่ก็มีโชคเลย
เออ มา มาวันนั้นก็ได้โชคเลย
ใช่
เก้าหนึ่ง ตรง ๆเลย
ใช่
เออ ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่ปู่ท่านแสดงให้เห็นเนาะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
นะครับแม่ท่านว่าอย่างงี้ สาธุอะไรนะ สาธุปู่ถ้าเกิดถูกงวดนี้อีกเดี๋ยวจะได้มาอีกเออ
ใช่ท่านบอกอย่างนั้นนะคะท่านก็ถูกนะคะ
เออ ครับ
ก็ตรงๆค่ะปู่บอกตัวเดียว
ครับผม
นะคะ ใครก็มาขอพรก็สำเร็จแล้วก็เคล็ดลับครูเบนก็บอกนะคะ ที่อาสมก็จะมีแบบอะไรอีกมากมายนะคะถ้ามีโอกาสก็ได้มากราบไหว้ขอพรนะคะแล้วก็ลอดใต้ปู่สามรอบนะคะแต่มารอบนี้ปู่จะเปลี่ยนไปนะคะ
ครับผม ครับ ครับ
เพราะว่าสีปู่คือจะเสร็จแล้ว แล้วก็จะมีการบวงสรวงมีนางรำเดี๋ยววันบวงสรวงครูเบนจะเชิญน้องนิวมาด้วย
อืม
เพราะว่านางจะอ่าจะมีนางรำมารำที่บอกไว้แม่นๆ
อ๋อ ครับผม
วันนั้นที่มารำตอนจุดเทียนคำก็เข้า
<laughs> เออ
สองเจ็ด
ใช
เออครับ
่
ค่ะ
ผม ก็คือทุกครั้งที่มีการบวงสรวง หรือว่ามีการขอโชคลาภปู่ท่านเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยพลาด
ไม่ค่อยพลาด
นะครับผม ถ้าไม่ออก
แล้วเลขแล้วเลขธูปแม่นมาก
เออครับผม
ค่ะ
เนาะ ยังไงฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามแนวทางของครูเบน แล้วก็อาสมอโรคยาด้วยนะครับผม
ค่ะ
ก็มีวันสำคัญนี่รออยู่เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นจุดเทียนคำ วันบวงสรวง
อืม
วันขอโชคลาภอะไรปู่นี่มีอีกเยอะเลยเนาะ
ใช่ มีอีกเยอะค่ะยิ่งอยากมาขอตอนไหนได้เลย
เออ ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ แต่อันนี้ก็พูดถึงเรื่องเข้าใจท่านผู้ชมคนที่ไม่มีงบไม่มีทุนในการมาเนาะ
ค่ะ มาไหว้ได้เลย
เออ ไอ แต่ว่าถ้าไม่มี ถ้ามาไม่ไหวก็อธิษฐานผ่านกล้องก่อน
ผ่านกล้องได้เลยค่ะ
เออ ครับผมแต่ถ้ามาได้ก็มาเลย
อืม มาเลยค่ะ
นะครับผม จะได้เป็นสิริมงคลกับตัวเองเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับผม ก็สำหรับแนวทางครูเบนให้ไปก่อนตัวเดียว
ตัวเดียวโดดๆค่ะ
ค่ะ
ครับผม ห้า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 เก้า
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช้ห้าเก้ากับห้าเก้าค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะ
ไปโอเคเนาะ เดี๋ยวพาไปดูแนวทางของพี่ขิงกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครูเบนมากๆนะครับ
ได้เลย สาธ
ขอบคุณ
ค่ะ
ุ
ครับ
ขอบคุณ
สาธุ
ขอบคุณ
ค่
ค่ะสา
ครับ
ะ
ธุค่ะ
นะครับอันนี้เป็นแนวทางของครูเบนนะครับผมอาสมอโรคยาเนาะห้าห้าเก้านะครับผมเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ไปจะเตรียม